สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พ่อเพลินจะพามาทำ ไข่เจียว Hot Dog นะครับผม ใช้ไข่2 ฟองนะครับ แล้วก็ Hot Dog 2 ชิ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาหั่น Hot Dog กันก่อน หั่นเลยครับ หั่นแบบไหนก็ได้ครับ ตามใจท่านผู้ชมชอบนะครับ แต่เป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ ชิ้นใหญ่ๆก็ได้ แต่พ่อเพลินนี่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หั่นไปเลยครับ 2 ชิ้น เสร็จแล้ว เราก็มาตอกไข่กันเลยครับ ตกโป๊ะเลยครับไข่ ตีเลยครับ ตีให้เข้ากัน พอได้ที่แล้วก็ใส่ Hot Dog ลงไปครับ เทลงไปเลย คนครับ คนเลย ใส่เครื่องปรุงครับ น้ำปลาครับ น้ำปลานิดนึง ใส่เยอะเค็ม ซีอิ๊วครับ ครับซอสหอยนางรม ดีนะครับ คนให้เข้ากันเหมือนเดิม ไปเลยครับ เราไปทำ ไข่เจียว Hot Dog ด้วยกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราไม่ต้องเปิดแก๊สนะครับ เราใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไป เสร็จแล้วเปิดแก๊สเลยครับ เปิดแก๊สเสร็จแล้วเราเทลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็รอเลยนะครับ มันไม่ต้องรีบนะครับ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว ดูสิครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แซะด้านข้าง ไล่แซะด้านข้างเลยครับ ใช้ทัพพีก็ได้ครับ เนี่ยครับไข่มันจะฟูแล้วครับ นะครับไข่เริ่มฟูแล้วครับโอ้โห เริ่มฟูแล้วครับ แซะด้านข้างแล้วนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงมันจะ ไหม้ครับ คนเลยครับคนด้านข้างแซะด้านข้างนะครับ ไข่มันก็จะเริ่มฟูขึ้นฟูขึ้นแล้วครับ ตอนแรกว่าจะใช้กระทะ แต่ ทดลองแบบใหม่นะครับผม ใช้หม้อดีกว่า น้ำมันนี่ก็ ใช้ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่อมน้ำมันอยู่แล้วไข่เรา นี่ครับฟูแล้วครับ ฟูเรื่อยๆแล้วครับ ไข่กรอบนอกนะครับ นุ่มในนะครับ ไข่เจียว น่าจะได้แล้วครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ขออนุญาตปิดแก๊สก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาตักใส่จานพร้อมกันเลยครับ เสร็จแล้วครับ ไข่เจียว Hot Dog ดูสิครับ น้ำมันยังเหลืออยู่เลยครับ เหลือเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ น้ำมัน เอาไว้ใช้อย่างอื่นได้เลยนะครับ ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อร่อยครับ อร่อย ไม่อมน้ำมันด้วยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ